วางถาดลูกชิ้น มีของอยู่ด้านในนะคะ เก็บของไว้ ยังไม่ได้เอาออกมาล้างนะคะ ยังไม่มีเวลาล้างเลยเนาะ นี่ค่ะ ผสมปูนเทปูนเอาไว้ก่อน ส่วนด้านบน ด้านบนก็จะทำเป็นฝาเงิบนะคะ ฝาเงิบ ฝาเงิบเรียกถูกไหม
ปีก
ปีก เรียกปีก อือฮึ
ปีกออกสี่ข้าง มีปีกมีพร้อม
มีปีกนะคะ ปีกกันฝนกันแดดเนาะ เพราะว่าแดดฝน เอาลืมปิดอันนี้ อยู่ติดกันกับร้านก๋วยเตี๋ยวน้องดีเดย์ ติดกันเลย ดีเดย์ ดีเดย์ เอาโต๊ะมาแล้ว แล้วก็เช็ดเรียบร้อยแล้ว อันนั้นคือโต๊ะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ นั่งกินแบบญี่ปุ่น หรือจะนั่งกินที่ม้าหินอ่อนก็ได้ ส่วนน้องแอลก็ขายน้ำอยู่ด้านในนะ
มาเด้อ FC เด้อ อุดหนุนแอลเลยเด้อ เลี้ยง เลี้ยงสร้าง
มา เผื่อ FC เหมา เหมาน้ำเลี้ยงร้อนๆ อย่างนี้
ตัวหาได้ไปข้างกระตาก่อน
สำลักน้ำ อ่ะ อันนี้น้องแอล
อยู่ผงผักหวานกัน
นั่นน่ะผักหวาน โอ้ ไปเก็บแป๊บเดียวได้แล้ว
เฮ็ดแต่เฮ็ด
ก็เจ้ากำลังไปเอาอีกอยู่น่ะ
อื้อหือ
มันดีเนาะค่ะ
ไปเก็บผักหวานแป๊บเดียวนะคะ ไม่ถึง 10 นาทีนะคะ ประมาณ 5 นาทีนี่แหละ
ไม่หูต้นเนี่ย
ได้มาเป็นถุง เก็บอยู่ในป่านี้นะคะ คุณยายแดงนะคะ สวัสดีค่ะ มากินแกงผักหวานกันเด้อค่ะ บางแน่มันไปเก็บผักหวานมาพอ 10 นาทีซ้ำมาแล้ว นี่เข้าไปในป่านี่ค่ะ
วันนี้เราจะแกงผักหวานกัน
อือหือ
มีผัก
รอเห็ดมัน
นึกว่าเขาไปฮอดทางใด
ตะไคร้กันยังอยู่
ผักอีตู
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
อือหือ
ต้องสิเอิ้นสิหมอหนึ่งแล้ว
น่าจะเป็นการเก็บผักหวานที่เร็วที่สุดในโลก ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาไม่ถึง 10 นาที
ไปซื้อเอาวะ
บ่ฮอด 10 นาทีเลย
ซื้อได้เล่นเขาป่า
ที่ไลฟ์สด 7 นาทีนี่มาออกมาเหรอ
เดี๋ยวมันเร็วเนาะ
เร็วคักค่ะ
เขาบอกเอาไปให้มันไปปั๊บปั๊บเลย
อือหือ เถ้าแก่นะคะ เถ้าแก่สวนยางเรา แล้วก็เป็นเจ้าของป่านี้ด้วยนะคะ
ที่เล่ากันน่ะ
ที่เพิ่น
ที่เพิ่นเบิดเลย
ที่เพิ่น
แม่น
เพิ่นก็เลยรู้ว่าต้นผักหวานอยู่ที่ไหนเนาะ
แม่น
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปเลยค่ะ มีทางอยู่แล้ว ทางริมๆ ทางรถไถเข้าไปด้วย อือหือ สุดยอดเลยนะคะ ขี่เข้าไปแล้วก็ขี่ออกมาไม่ถึง 10 นาที สุดยอด เก็บผักหวานเร็วที่สุดในโลก อือหือ น้องมุกตานอนอยู่ข้างในเหรอ
แม่น อือหือ ยิ้มพี่แย้มอยู่นะ
อันนี้ร้านน้ำน้องมุกตาค่ะ นี่แม่น้องมุกตา มุกตานะคะ ขายน้ำเด้อค่ะ คุณจิติมา มาค่ะ มาค่ะ มาหลบแดดด้วยกันในสวนยางเด้อค่ะ คุณยายแดงค่ะ มาค่ะ
เย็นค่ะ เย็น
หลบแดดด้วยกันจ้า
มาแล้วเห็นบ่
นี่ไงสุดยอดนะคะ เก็บผักหวาน 7 นาที
ฮะ ได้มัน 20 บาทนี่ล่ะ จะไปไสต่อเนี่ย
เบิ่งเอาว่าเก็บผักหวานบ่พอ 10 นาที
ได้บาง 20 บาทนี่
บาง
ผักติ้วมีบ่ ผักติ้วคือหยัง
แต่แล้วทีเราถามว่าผักติ้ว
คือสุดยอดแต่ว่าไปเก็บผักหวาน
ใส่ผักติ้ว
ใส่ผักติ้วส้มตัว
บ่ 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 บ่ได้
ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ แล้วแต่สูตร
อันนี้เป็นหยัง ยานาง
เอาน้ำข้น
บ่ ยานาง
น้องใส่
น้ำข้น
ข้าวเบียร์แล้ววะ
หอมคือหยังนี่
เออเนาะ
แกงอันทางนี้แกงใส่ข้าวเบียร์บ่
ใส่ข้าวเบียร์ก็ได้ เออ แต่ว่าเพิ่นบ่ใส่ก็ได้ แต่ว่าเพิ่นใส่ข้าวเบียร์มันจะนัว มันจะแซ่บ
มันหอม
แม่น
มันนัว มันนัว
เออ มันจะนัว
อันนี้ผัก อันนี้
มีข้าวเหนียวบ่ แต่มีข้าวเหนียวไปแช่ข้าวเบียร์
ข้าวเหนียวหมดแล้ว มีแต่ข้าวเจ้า
มาแล้ว มาแล้ว
นู่นมาแล้วพุ่น
เอ้า
เด็กข้าวเหนียวมาพอดี
โอ้ มาแล้ว โอ้โห
เร็วทันใจขนาดเลย
บอกว่าผักหวาน ผักหวานก็มาเร็ว บอกว่าข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็มาเร็ว
ปาดบักม่วง ปาด
ปาด
นี่แหละ
ป๊าด นี่รถข้าวสาร ป๊าด มา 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 ฮับ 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 ฮับคน ป๊าด ไปบ่ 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 อึ๊บ โอ้ ป๊าด รถข้าวสารค่ะ บักม่วงพร้อม
บักม่วงสัวบาดนี้
อึ๊บ อื้อหือ ข้าวสารสามถุง บักม่วงอีก
น้ำอ้อยสิหั่น น้ำอ้อยบ่หั่น
มื้อนี้ บักม่วง บักม่วง บักฮุ่ง
น้ำอ้อยบ่
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยสิได้ยกนี่
แม่ง ไปเอาฮอดคำตะกร้า ดีๆ ดีๆ เด้อค่ะเด้อนี่ กับช่างดำ
น้ำอ้อยเอามาปั่นบ่
ฮะ บ่ น้ำอ้อยอันเพิ่นเอามาฝากแม่คำใสถุงนึง
กินได้เลย
อันของมุกตากินเลิศ
ตำบักหุ่งซั่วข้าวปุ้น
อันนี้พี่ดำซื้อฝากมุกตานะ
เนาะ อ่ะ อยู่ที่สวนยางน้อยๆ ของเรานะคะ